ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอชื่นชมมูลนิธิเอ็มพลัสที่ประเดิมงานในด้าน
ที่ อาจจะเป็นครั้งแรกนะครับ
แต่เริ่มต้นชีวิตรับราชการเลยจำได้ว่าตอนไปเป็นปลัดอำเภออยู่เรื่องการทำงานเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์เพราะขณะนั้นเนี่ยเป็นภัยใช่ไหมฮะ ก็เห็นได้ว่าเวลาผ่านไปนะฮะหลังจากผม
ประกวดการจัดของนิทรรศการตามด้วยการจัดการธกรนินโชติผู้เข้าประกวดรายการไมค์ทองคำนะคะ
แล้วก็แบบไหน มีทั้งของสตรีแล้วก็ของผู้ชายและอันไหนที่
ก็คือ
อันนี้ก็จะเป็นการตรวจหาตัวอย่างให้เกิดการวิจัย
ทีมนะคะก็ จากสารขอเชิญผู้บริหารของทาง ดูทีนี้นะคะ น้องๆจากวิทยาลัยเทคนิคลำปางค่ะ ทีมนี้จะชนะ
เดี๋ยวคนจะนึกว่า ตั้งใจทำหรือเปล่า กันแทบทุกเดือนหรือบางทีสัปดาห์เป็นสัปดาห์เลยเดี๋ยวจะมีความเอาจริงเอาจังนะฮะ แล้วก็หัวข้อสังคมโดยปราศจากการติดตามอันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ เพราะว่าเรามีความซับซ้อนของสภาพอากาศมีปัญหาใหม่ๆที่เรา
แบบค่ะ มีทั้งของสตรีแล้วก็ถ้าเป็นของผู้ชายเนี่ยก็จะมีแบบที่มีสารหล่อลื่นอยู่ข้างในนะคะ มีผิวเรียบแล้วก็ผิวไม่เรียบนะคะ อันนี้สำหรับถุงนิ้วค่ะ
ของเราในวันนี้ทั้งสองกิจกรรมค่ะ และขอความพร้อมจากทุกภาคส่วนการก่อนที่จะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดค่ะ
นะคะมาเข้านิทรรศการขยะร่วมกัน วันนี้เราก็จะมีการแจกแผ่นเกี่ยวกับความรู้เรื่องโรคเอดส์นะคะ แล้วก็เป็นสำคัญเบื้องต้นค่ะ สามารถมาร่วมสนุกกับทางภูเขา
มีทางด้านของท่านหัวหน้าสำนักงานตลาดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมเทศบาลนครลำปางแล้วก็สถาบันการศึกษาชั้นนำของจังหวัดลำปางนะคะ
มีทุกไซส์นะคะเผื่อว่า
ครับ โอเคครับ
อีกสักครู่ เราจะเริ่มต้นขึ้นนะคะในเวลาประมาณ ขอกดไลค์ให้กับกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะพร้อมลุยกันเลยนะคะ อย่างเต็มที่ทุกๆ